อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือธรรมะชุด หลวงพ่อจรัญพาเจริญ 2 ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็ปลงให้ตก โดยพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ตอนที่ 4 กรรมฐานเป็นบุญอันสำคัญ ช่วยให้เราเป็นคนที่แข็งแรง ทำให้มีสติเข้มแข็งด้วยการเดินจงกรม อายุมากก็ยังแข็งแรง ทำให้เป็นคนฉลาดตั้งแต่เด็ก ฉลาดการพูดการคิด ช่วยให้คนชั่วช้าสามาน กลับจากร้ายกลายเป็นคนดี ปลาว่ายทวนน้ำ ยิ่งไหลมากยิ่งทวนมาก เหมือนอารมณ์ของเรา ถ้าแรงมากต้องฝืนใจมาก มันจะได้สงบลง บุญกรรมฐานคือความสุขในชีวิตจิตใจ ทำให้เรามีสติสัมปชัญญะ ทำให้เกิดปัญญา หมั่นทำทานการกุศล เจริญศีล บำเพ็ญภาวนา จะช่วยให้เราได้ลาภอย่างน่าประหลาด เงินจะไหลนอง ทองจะไหลมา รวยอย่างน่าประหลาด ช่วยเราให้มียศศักดิ์ ชื่อเสียง มีคนรักเคารพนับถือมากมาย ต้องพัฒนาตัวเอง ต้องสร้างฐานะด้วยตนเองเท่านั้น ตนเท่านั้นเป็นที่พึ่งของตน ไม่มีใครจะทำให้ใครเป็นคนดีได้ เราไม่สามารถปลุกเสกได้ หากเขาไม่สร้างความดีให้แก่ตัวเอง ไฉนเลยจะเป็นคนดีได้ น้ำตาลในกระบอก หยดทีละหยดมันก็เต็มได้ ปัญหาคืออย่าทำให้อารมณ์รั่ว อย่าให้กระบอกรั่ว ตักน้ำใส่ตุ่มแทบตาย ตุ่มมันรั่วก็ไหลออกหมด นี่คือตัวสำคัญอยู่ที่อารมณ์ อารมณ์นี้จะเป็นอารมณ์ร้าย คนไร้บุญวาสนาก็เหมือนกับต้นไม้ไร้ใบ ไม่มีใบเลย เหมือนเลี้ยงลูกไม่ได้โต ปลูกต้นโพไม่ได้ร่ม เลี้ยงลูกโตเหมือนต้นตาล ไม่มีหลักฐาน ไม่มีงานทำ การเจริญกรรมฐานแก้ไขปัญหา และปิดประตูอบายภูมิ นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ท่านไม่ไปแน่นอน ยืน5 ครั้งเพื่อทบทวนชีวิต เหมือนขับรถไปกลับ5 ครั้ง จะจำได้หมด จะทำอะไรเกิดมรรคเกิดผล อ่านตัวเองออก บอกตัวเองได้ ใช้ตัวเองเป็น จะได้รู้ว่าตัวเองทำชั่วหรือทำผิด จะได้มีสติปัญญา รู้เท่าทันเหตุการณ์ของชีวิตตนเอง เป็นการสอนตัวเองที่ได้ผล วันหยุดควรเข้าวัดปฏิบัติธรรม แต่บางพวกชอบไปทัวร์กัน ไปชมบารมีครูบาอาจารย์ น่าจะคิดมุมกลับว่าควรจะชมบารมีของตัวเองบ้าง ถ้าใจมันเครียดแล้วก็ขาดปัญญา จิตใจก็หดหู่เหี่ยวแห้ง ไม่มีอะไรสดใสในตัวท่าน คนเราดูหน้าก็รู้ว่าสดใสไหม จิตใจดีไหม เขาจะพูดยังไงอย่าไปสน อย่าไปรับอารมณ์ของคนอื่นมาโดยเด็ดขาด เราควรจะศึกษาอารมณ์ของเรานี่ดีที่สุด ทำอะไรต้องมีสติสัมปชัญญะเต็มแล้วค่อยทำ ที่ลิ้นปี่หายใจยาวๆ สำรวมเวลาสวดมนต์น่ะ ได้บุญแล้วไม่ต้องเอาสตางค์ไปถวายองค์โน้นองค์นี้หรอก แล้วสำรวมจิตส่งกระแสจิตที่หน้าผาก อุทิศส่วนกุศล กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์